กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้เราก็มาอยู่กับช่วง Roblox S.T.N. News กันอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เรานั้นจะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Survive the Night กันนั่นเอง ก็ สองสาม วันมาเนี่ยที่ผมไม่ได้ลงคลิปเนี่ย คือช่วงเนี้ยผมติดเรียนครับ แล้วก็งานเยอะด้วย ตอนเนี้ยงานก็ใกล้จะเบาลงแล้วครับ ก็เริ่มกลับมาทำคลิปต่อได้เต็มที่ละ คือผมอาจจะเอาคลิปเนี่ยไปปล่อยวันเสาร์อาทิตย์แทนครับ เพราะว่าวันจันทร์ถึงศุกร์ผมต้องเรียนครับ มันก็เลยไม่มีเวลาครับ เอาไปปล่อยเสาร์อาทิตย์แทนก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับอัปเดต patch นี้นะครับ ก็จะเป็นอัปเดตเล็กๆครับ ไม่ถือว่ามีอะไรเยอะมากครับ มีแค่นิดเดียวเองครับ ก็มีแค่ skin แล้วก็ perk ใหม่ เกียร์ใหม่เท่านี้ครับ มีแค่นี้จริงๆอ่ะ โอเค ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้ครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนี่ก็ช่วยกันกดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั้นได้ทำคลิปต่อไปครับ เพราะว่าช่องเรานี้ก็ใกล้จะถึงพัน sub แล้วนะครับ ก็ช่วยกันหน่อยครับ อีกไม่นานแล้วครับ โอเค ไปดูคลิปนี้กันเลย มาที่อัปเดตแรกครับ มีสกิน Slasher มาหนึ่งสกินด้วยกันครับ นั่นก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้านี่เลย ชื่อว่าสนุกกี้นะครับ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า ถ้าเกิดเราดูจากลักษณะหน้าตาและรอยยิ้มแล้วเนี่ย มันหน้าตาคล้ายกับตัวละครอย่าง Huggy Wuggy จาก Poppy Playtime นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันขนสีม่วงครับ คือ Huggy เนี่ยขนสีน้ำเงินนะครับ ถ้าจะไม่ผิดนะ คือรู้สึกเหมือนผู้สร้าง Survive the Night เนี่ย คือเหมือนกับแกจะเล่นตามกระแสครับ อันไหนที่แบบมันดังมันเป็นไวรัลเนี่ย มันปังอะไรพวกเนี้ย คือพี่แกจะรีบไปปั้นโมเดลทำโมเดล เขียนสคริปต์แล้วก็รีบอัปเดตเกมเลยอ่ะ คือมันเป็นแบบนี้ครับนะ คือผู้สร้าง Survive the Night เหมือนแกจะเล่นตามกระแสครับนะ ก็สำหรับสกินตัวนี้ครับ มันเป็นสกินของตัวแม่ใหญ่ครับ หรือก็คือ Lady นั่นเอง ความสามารถนี่ก็ไม่มีอะไรมากครับ พังประตูพังล็อกเกอร์ภายในนัดเดียวได้ครับ ก็สำหรับสกินสนุกกี้ตัวนี้นะครับ ขายอยู่ใน store หมวด Featured นะครับ ราคา ห้าร้อย พี ไอ ไอ ครับ ใครสนใจไปซื้อกันได้ครับสำหรับตัวสนุกกี้นะครับ อัปเดตต่อมาครับ มีเกียร์ใหม่เพิ่มเข้ามา หนึ่ง เกียร์ด้วยกันครับ นั่นก็คือ Deep Night Goggle นะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ โดยความสามารถของมันเลยก็คือจะเพิ่มเลือดให้เรา หนึ่ง หน่วยนะครับ แล้วก็เวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Night Vision ครับ แต่ความสามารถของมันเลยก็คือเราจะเห็นคนที่เล่นเป็น ghost นะครับ ที่กำลังล่องหนอยู่ คือเวลาเอ่อคนที่เขาเล่นเป็น ghost แล้วเขากดล่องหนใช่ไหม คือเราจะมองไม่เห็นตัวเขานะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ไอ้กล้องตัวเนี้ย คือเราจะเห็นตัวเขาตอนที่เขาล่องหนอยู่ทันทีเลยนะครับ รวมถึงมันก็จะเพิ่มความเร็วให้กับเราด้วยครับ ถ้าเกิดเรานั้นอยู่ใกล้คนที่เป็น ghost นะครับ ก็ถือว่าดีอยู่นิดนึงนะครับ ก็สำหรับเกียร์ตัวนี้ครับ ขายอยู่ใน ร้านค้าปกตินะครับ ราคา ห้าร้อย พี ไอ ไอ ใครสนใจก็สามารถไปซื้อกันได้ครับสำหรับ Deep Night Goggle นะครับ อัปเดตต่อมาครับ มี perk ใหม่เพิ่มเข้ามา หนึ่ง perk ด้วยกันครับ นั่นก็คือ perk Deep Night Plush นะครับ โดยความสามารถของมันเลยก็คือจะทำให้เรานั้นวิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อยครับ รวมถึงโคมไฟเรานั้นจะส่งสัญญาณครับ เมื่อมีคนที่เป็น ghost อยู่ใกล้ๆครับ อันนี้ผมเองก็ไม่มั่นใจว่ามันจะส่งสัญญาณยังไงกันแน่ รวมถึงเวลาเราอยู่ใกล้ ghost ครับ เกียร์ของเรามันก็จะ cooldown เร็วขึ้นนะครับ คืออันนี้คือแบบดีมากๆเลยครับนะ ถือว่าดีอยู่นะครับสำหรับ perk Deep Night Plush นะครับ อัปเดตต่อมาครับ มี skin Gear มา สาม skin ด้วยกันนะครับ แล้วก็มีโคมไฟอันใหม่มา สอง แบบด้วยกันนะครับ อัปเดตต่อมาครับ ใน store หมวด Featured นะครับ มีของใหม่มาขาย สาม ชิ้นด้วยกันนะครับ อันแรกเป็น spray bottle นะครับ อันที่สองเป็นสนุกกี้ แล้วก็อันที่สามเป็น Fairy Ward นะครับ ใครสนใจของ สาม ชิ้นนี้ก็สามารถมาซื้อได้นะครับ ที่ store หมวด Featured ต่อมาเรามาดูอัปเดต Change กันบ้างครับ ซึ่งอัปเดต Change ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดครับสำหรับคลิปในวันนี้ คือข้อมูลคลิปนี้น้อยมากครับ อย่างที่บอกอ่ะ คืออัปเดตครั้งนี้มันเป็นอัปเดตเล็กครับ มันไม่ใช่อัปเดตใหญ่อะไรมากครับ มันก็เลยมีของเพิ่มมาไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับอัปเดตในวันนี้นะครับ โอเค ก็ถ้าเกิดผมพูดผิดพลาดตรงไหนและข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีความคิดเห็นอะไรกับคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ